สวัสดีครับ ผมทนายกอบกิจถาวรนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการติดตามหนี้หรือการ ยึดรถของพนักงาน ยึดรถหรือพนักงานติดตามหนี้ของทางไฟแนนซ์นะครับ หรือเขาเรียกว่าชุดยึดนะครับเพลินผมได้เอกสารมันเป็นเอกสารของคดีเก่าที่ผมเคยทำมานะครับ เป็นทนายจำเลยให้กับพนักงานชุดยึด2ท่านนะครับ ซึ่งถูกฟ้องที่ศาลจังหวัดที่ภาคอีสานแห่งหนึ่งนะครับ และโดนโทษจำคุกเลยนะครับ ในการยึดรถครั้งนี้มีศาลลงโทษจำคุก 5 ปีนะครับ ไม่รอลงอาญาด้วยครับในศาลชั้นต้น นะครับ มาลองฟังดูว่าศาลอุทธรณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ให้ท่านผู้รับชมรับฟังนะครับ ได้กดติดตามหรือกด Subscribe หรือกดแชร์ หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำเรื่องเล่าดีๆนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับ คดีต่างๆ มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ก็เข้าเรื่องเลย นะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ยังไงก็ กราบประทานขออภัยนะครับ พี่ชุดยึด เรื่องนี้มี2ท่านนะครับ ท่านหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับล่วงลับไปแล้ว อีกท่านหนึ่งก็ ไม่ได้ทำงานชุดยึดแล้วนะครับ ได้ข่าวมาตอนนั้นด้วยว่าเข้ามาทำงานได้ไม่เกิน 20 วันนะครับ ก็ดวงแตกน้องก็ดวงแตกนะครับ ก็คืออ่ะเรื่องเลยก็เข้าเรื่อง รถยนต์กระบะคันนี้ นะครับ ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินจำนำเล่มทะเบียนนะครับ กับทางไฟแนนซ์ที่ทางภาคใต้ นะครับ และตอนนี้นะครับได้ ค้างชำระค่างวดนะครับ แล้ว เจ้าของรถเนี่ยครับได้เอารถมาให้ญาติ ใช้นะครับ ที่จังหวัดทางภาคอีสานแห่งหนึ่งนะครับ แล้วค้างชำระประมาณ 8 งวดนะครับ 8 งวดนะครับ ก็ได้มีการติดตามหนี้ทางไฟแนนซ์ก็มีการติดตามหนี้สืบทราบมาว่ารถไปใช้ที่จังหวัดภาคอีสานแห่งหนึ่งนะครับ ก็ได้ให้ทาง ชุดยึด นะครับ2ท่านนี้นะครับ ไปติดตามรถก็มีการเฝ้าดู ติดตามมาหลายวันก็ทราบว่าเป็นรถส่งน้ำแข็งมาใช้ส่งน้ำแข็งณปัจจุบัน นะครับ ไม่ใช่ครับโทษทีครับไม่ใช่ส่งน้ำแข็งครับส่งน้ำนะครับ น้ำเปล่าน้ำถังนะครับถังใหญ่ๆนะครับ ที่จังหวัดภาคอีสานแห่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เฝ้าดูหลายวันนะครับ ว่า เวลานี้ส่งร้าน นี้ร้านนั้นนี้นะครับ ก็ได้จังหวะ ที่จะดำเนินการเข้ายึดรถนะครับ ก็ถือว่าดวงแตกผมว่าถือว่าดวงแตกนะครับ ดวงแตกจริงๆนะครับ ความซวยมาเยือนของพนักงานชุดที่2คนก็คือ จังหวะ คนที่มาขับรถส่งน้ำนะครับ ก็มาส่งน้ำที่ร้านขายกับข้าวปกตินะครับ เปิดประตูลงไปนะครับ แล้วพนักงานชุดยึดคนหนึ่งครับก็ขับรถมาจอด แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ ลงเข้าไป ขึ้นรถ กระบะที่ รถส่งน้ำเขานะครับ ที่เป็นหนี้กับทางไฟแนนซ์ครับ ขับหนีออกไปเลย นะครับ แล้วด้วย ความชุลมุนความมึนงงนะครับ ก็สตันกันไปช่วงจังหวะหนึ่งถามผมรู้ได้ไง เพราะผมก็ได้สอบถามกับทางตัวผู้ถูกยึดแล้วก็พนักงานติดตามหนี้แล้วก็ เจ้าของร้านขายข้าวนะครับ ก็มีเสียงสักพักหนึ่งก็มีเสียงโวกเวกโวยวายกันมาว่าใครขโมยรถอะไรอย่างนี้นะครับ และประกอบกับมีคนที่ทำงานเกี่ยวอยู่กับเทศบาลแถวนั้นนะครับ มาทานข้าวพอดีครับ ก็ได้มีการโทรและมีการวอสกัด จับ นะครับ ชุดยึด2คนนี้นะครับ ที่ว่า ยึดรถหรือเอารถไปนะครับ แล้วก็นำรถ สกัดจับได้นะครับ แล้วก็นำรถไปจอดที่ทางสถานีตำรวจ แล้วก็มีเจ้าของรถนะครับ ก็มีการ แจ้งความดำเนินคดีนะครับข้อหาลักทรัพย์นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสลงไป สอบหาข้อเท็จจริง ได้มีการพูดคุยกับทาง ผู้ ครอบครองรถขณะนั้น ซึ่งเป็นหลานของผู้เช่าซื้อหลานผู้กู้ยืม ที่ทำสัญญากู้กับทางบริษัทนะครับจำนำเล่มทะเบียนนะครับ ก็ เขาก็ไม่ยอมนะครับ ก็ ให้ดำเนินการตามกฎหมายไปนะครับ ก็ มีการส่งฟ้องศาลนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เป็นทนายจำเลยให้กับทางชุดยึดทั้งสองคน นะครับ ผมก็สอบถามเอาตามปกติของหน้าที่ทนายความไว้ว่าจะสารภาพหรือสู้คดีนะครับ ก็ทางตัว ชุดยึดทั้งสองคนก็บอกสู้คดีเต็มที่ครับ ทางบริษัทเขาก็โอเคนะครับ ผมก็เลยดำเนินการ สู้คดีให้อย่างเต็มที่นะครับในศาลชั้นต้นนะครับ ผลออกมาก็คือ จำคุก5ปีนะครับ ใน คำพิพากษาศาลชั้นต้นเขียนได้ น่าดูแล้วก็มีเหตุผลมากเลยว่า จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีพฤติการในการยึดรถคือการกระชากเขาเรียกกันนะครับ หรือว่าขึ้นไปแล้วก็ ขับรถออกไปเลยนะครับ ทางโจทก์นะครับ แล้วก็ชุดยึดทั้งสองเนี่ย สามารถใช้วิธีการนะครับทางศาลนะครับ คือในการฟ้องร้องมีคำพิพากษา แล้วก็นำคำพิพากษาไปดำเนินการสืบทรัพย์บังคับคดีได้ แต่ทาง จำเลยนะครับ ไม่ดำเนินการนะครับ ดันไปใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นการละเมิดสิทธิ์ของตัวผู้ครอบครองรถในขณะนั้นนะครับศาลดูแล้วผิดกฎหมายหมด คือที่ท่านอ่านมาตอนที่ผมไปนั่งฟังที่ศาลชั้นต้นเลย ผิดหมดเลยนะครับ ก็คือ <coughs> ก็ครับ คุณไม่ใช้สิทธิตามกฎหมายที่คุณมีคือฟ้องร้องบังคับคดีนะครับ ในทางแพ่งนะครับ แต่คุณใช้วิธีการนะครับ เหมือนกับทางว่าไปลักทรัพย์นะครับ กระชากรถนะครับ ซึ่งวิธีอย่างนี้หลายท่านเคย โดนจู่โจม นะครับ ก็ มีมาเล่าให้ผมฟังหลายคน นะครับทางศาลชั้นต้นนะครับ ก็มีคำพิพากษานะครับ ก็ จำคุกนะครับ ชุดยึดนะครับ ในเรื่องนี้ 5 ปี นะครับ แต่ก็ถือเป็นเมตตาของศาลอุทธรณ์นะครับ ก็ ศาลอุทธรณ์นะครับ เมตตาก็คือว่า รอลงพิษนะครับ แต่รอลงอาญาให้กับตัวเป็นคนดีนะครับ ก็คือศาลอุทธรณ์ท่านเมตตานะครับ รอลงอาญานะครับ ในคดีนี้นะครับ ก็ถือว่า ชุดยึดทั้งสองคนก็เป็นประสบการณ์แล้วก็ฟาดเคราะห์ไปนะครับ ซึ่งโอ้โห ชุดยึดอีกท่านหนึ่งก็คือน้องคนหนึ่งก็ที่มาใหม่ครับทำงานได้ไม่ถึง10 วันนะครับมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แต่อีกท่านหนึ่งก็ปัจจุบันก็เสียชีวิต ไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นแง่คิด นะครับว่าสิทธิตามกฎหมายเราต้องทำให้ถูกต้องนะครับ เราจะใช้ กำลังขู่เข็นหรือบังคับ หรือใช้วิธีการแปลกๆมา ติดตามหนี้หรือนำรถไปคืนกับทางไฟแนนซ์นะครับ เราไม่สมควรทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ลูกหนี้นะครับ ก็ต้องรู้ว่าตัวเองมีสิทธิยังไงนะครับ เป็นหนี้เราก็ต้องจ่ายนะครับ หรือเราถูกปฏิบัติการในการตามหนี้ยังไง การตามหนี้นั้นถูกต้อง ตามกฎหมายหรือไม่นะครับ มีพรบทวงหนี้มีหลายอย่างนะครับว่า ทางไฟแนนซ์นะครับ หรือพนักงานไฟแนนซ์ทำถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็ผมก็ได้ยกตัวอย่างในเรื่องนี้มาให้ได้รับชมรับฟังนะครับ มีอีกหลายคดีนะครับ ที่ผมได้ทำสัมผัสมานะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง มีเยอะครับวิธีการติดตามหนี้หลายอย่างแปลก หลายอย่างหวาด อันตรายหวาดเสียวเสี่ยงคุก เสี่ยงตาราง แต่เขาก็ทำกันนะครับ เพื่ออะไรเหตุผลที่ทำนะครับ โปรดติดตามผมในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ